ขอโทษค่ะมิเชล โอ้ยสวัสดีค่ะมิเชลแชร์อะไรไปไหนอะ สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่พี่มิเชลจะให้ตุ๊กตาหมีอะ พี่โอนฝันดีนะคะฝันถึงหนูด้วยนะคะ ว่างๆก็เข้ามาดูด้วย <laughs> เมื่อไหร่จะได้หมีเนี่ยจากพี่พัสสุว่า พี่พัสสุมีหมาคอกกี้ให้น้องลิดปะคะ